Good morning, secondary one. Today we study about ask and answer about age and telephone number ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการถามและตอบเกี่ยวกับอายุและเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องแรกเลยนะคะที่เราต้องเรียนรู้ในวันนี้ก็คือเรื่องของ ask and answer about age ก็คือเรื่องของการถามเกี่ยวกับอายุนะคะ ในการถามเกี่ยวกับอายุนั้นนะคะ เราจะเริ่มต้นคำถามด้วยคำว่า how old how old หมายความว่าอายุเท่าไหร่นั่นเองนะคะค่ะต่อไปเรามาดูกันค่ะเรามาดูชาร์ตนี้นะคะ นักเรียนดู look at the table ดูที่ตารางนี้นะคะ ในตารางนี้ผังตารางที่เห็นนะคะเป็นโครงสร้างในการถามนะคะเกี่ยวกับอายุนั่นเองนะคะ ทีนี้ในการถามเกี่ยวกับอายุเราจะถามได้อย่างไรเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ how old how old นะคะ จากนั้นตามด้วย verb to be ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น am are หรือ is นะคะ จากนั้นตามด้วยประธานหรือบุคคลที่เราถามอายุเขาเราอยากรู้อายุของใครเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ในที่นี้เราอาจจะใส่เป็นคำสรรพนามก็ได้ หรือว่าเป็นชื่อเฉพาะนะคะ หรือเป็น pronoun ชื่อเฉพาะนั่นเองนะคะ ซึ่งในที่นี้คุณครูให้ตัวอย่างมานะคะสรรพนามก็จะเป็น I you we they Lisa and John และ he she Lisa นะคะ จากนั้นท้ายประโยคคำถามทุกครั้งนักเรียนอย่าลืมว่าต้องลงท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark นั่นเองนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ เวลาที่เราจะสร้างคำถามนะคะ ถามเกี่ยวกับอายุว่าอายุเท่าไหร่ เราจะเริ่มต้นด้วยคำว่า how old how old จากนั้นตามด้วย verb to be ค่ะ am are is จากนั้นตามด้วยประธานหรือบุคคลที่เราจะถามถึงใครเราก็ใส่ลงไปแล้วจบท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ในกรณีที่เราจะถาม I I คือฉันนะคะ เราก็จะถามได้ว่า how old am I how old am I ฉันอายุเท่าไหร่นะคะถ้าเราจะถาม you you ก็คือคุณ เราก็จะถามได้ว่า how old are you how old are you หรือเราอยากจะถาม Lisa and John เราก็จะถามได้ว่า How old are Lisa and John? How old are Lisa and John? หรือนอกจาก Lisa and John แล้วอ่ะถ้าเราอยากจะถาม he อ่ะ he ก็คือเขาผู้ชายใช่ไหมคะ เราก็จะถามได้โดยใช้ How old is he? How old is he? หรือถ้าเราอยากจะถามลิซ่าคนเดียวเราอยากรู้ว่าลิซ่าอายุเท่าไหร่ เราก็จะถามได้ว่า How old is Lisa? How old is Lisa? อันนี้ก็คือเป็นการถามเกี่ยวกับอายุนะคะ เราจะใช้ is, am หรือ are นั้นเราต้องดูว่าประธานเป็นอะไรเนาะ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ verb to be ไปแล้วนะคะ ถ้าประธานเป็น I เราใช้ am ถ้าประธานเป็น you, we, they, Lisa and John เราใช้ are แต่เมื่อใดก็ตาม ถ้าประธานเป็น he, she, Lisa เราจะใช้ verb to be คือ is นั่นเอง โอเคนะคะโอเค next for example ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ อีกครั้งหนึ่ง ตัวอย่างประโยคคำถามแรกเลยค่ะ ถ้าเราต้องการจะถามคุณนะคะ เราจะถามด้วยประโยคที่ว่า How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ประธานที่ถามในที่นี้คือถามใคร ถาม you ดังนั้น verb to be เราใช้ are นั่นเอง โอเคค่ะ next sentence ประโยคต่อไป How old are they? How old are they? พวกเขาอายุเท่าไหร่ จะเห็นว่าประธานที่ถามในที่นี้คือใครลูก they ใช่ไหมคะ ดังนั้น verb to be เราใช้ are โอเค next sentence. How old are Lisa and John? How old are Lisa and John? Lisa และจอห์นอายุเท่าไหร่จะเห็นว่าประธานที่ถามเขาถามใครคะ เขาถามอายุใคร เขาถาม Lisa and John Lisa and John เป็น proper noun ใช่ไหมคะ เป็นชื่อเฉพาะ ก็คือในที่นี้เป็นชื่อเฉพาะที่อยู่ในรูปของพหูพจน์ก็คือมากกว่า 1 คน มีลิซาและจอห์น ดังนั้น verb to be เราใช้ are โอเค next sentence. How old is he? How old is he? เขาผู้ชายอายุเท่าไหร่ ประธานที่ถามในประโยคนี้คือ he เขาผู้ชาย ดังนั้น verb to be เราใช้ is โอเคนะคะ Next sentence.
How old is Lisa? How old is Lisa? Lisa อายุเท่าไหร่ประธานที่ถาม ถามใครคะ ถาม Lisa ใช่ไหมคะ ดังนั้น verb to be เราใช้ is นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อมีการถามก็ต้องมีการตอบใช่ไหมคะ ในลักษณะของการตอบตอบง่ายมากเลยค่ะเราเวลาตอบเราก็จะเริ่มต้นด้วยคำสรรพนามนะคะในที่นี้คุณครูเริ่มต้นด้วยคำสรรพนามไม่ว่าจะเป็น I, you, we, they, he, she จากนั้นตามด้วย verb to be ไม่ว่าจะเป็น is, am หรือ are นะคะ เราจะใช้ is, am หรือ are เราก็ต้องไปดูที่ตัวประธานถูกต้องไหมคะ จากนั้นตามด้วยอายุค่ะ โอเคนะคะถ้าเป็น I เวลาที่เราจะบอกถ้าประธานเป็น I เราก็จะบอก I am ในที่นี้ teacher ให้ตัวอย่างอายุเป็น 13 years old โอเค I am 13 years old. You are 13 years old. คุณอายุ 13 ปี We are 13 years old. คุณอายุ 13 ปี We are 13 years old. พวกเราอายุ 13 ปี They are 13 years old. พวกเขาอายุ 13 ปี หรือถ้าเราจะบอกเขาผู้หญิงก็จะบอกได้ว่า she is 13 years old. เขาผู้หญิงอายุ 13 ปีนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ในกรณีที่มีการถามมาเราจะตอบได้ดังนี้ค่ะถ้ามีคำถามว่า How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เขาถามใครคะ ถาม you ดังนั้นเมื่อใดก็ตาม ถ้าถาม you หนูต้องตอบอะไรลูก I ก็จะเป็น I am 13 years old. I am 13 years old. โอเคนะคะ ฉันอายุ 13 ปี ตัวอย่างถัดไปค่ะ next sentence ประโยคคำถามค่ะ How old are they? How old are they? พวกเขาอายุเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เวลาตอบตอบได้ยังไง เขาถามอะไรคะ เราต้องไปดูประโยคคำถามก่อน เขาถามใครลูก they ดังนั้นเวลาตอบเราก็ต้องตอบด้วย they ใช่ไหมคะ เริ่มต้นด้วย they ก็จะเป็น They are 13 years old. They are 13 years old. พวกเขาอายุ 13 ปีนั่นเองนะคะ โอเค next ดูตัวอย่างถัดไปค่ะ How old are Lisa and John? How old are Lisa and John? Lisa และ John อายุเท่าไหร่ ประธานที่ถามในที่นี้ถามใครคะ Lisa and John ใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาตอบ เราจะใช้สรรพนามอะไรแทน Lisa and John เราใช้ they คือพวกเขาตอบได้ว่า They are 13 years old. They are 13 years old. พวกเขาอายุ 13 ปีนั่นเองนะคะตัวอย่างถัดไปค่ะ How old is he? How old is he? เขาอายุเท่าไหร่ ในที่นี้ถามใครคะ ถามเขา เขาผู้ชายใช่ไหมคะ he เขาผู้ชาย ดังนั้นเวลาตอบ ถาม he เวลาตอบก็ตอบด้วย he ตอบได้ว่า He is 13 years old. He is 13 years old. เขาอายุ 13 ปีนั่นเองนะคะตัวอย่างต่อไปค่ะ How old is Lisa? How old is Lisa? Lisa อายุเท่าไหร่ในประโยคนี้ถามใคร ถาม Lisa เมื่อถาม Lisa เวลาตอบเราจะตอบด้วย she โอเคไหมคะ เพราะ Lisa เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ผู้หญิงหนึ่งคนสรรพนามเราใช้ she ดังนั้นตอบได้ว่า She is 13 years old. She is 13 years old. โอเค Next, we study about ask and answer about telephone number. ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการถามและการตอบเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะ ในการถามตอบเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ เวลาถามตอบในภาษาอังกฤษเราจะพูดได้ว่าอย่างไร เดี๋ยวมาเรียนรู้กันค่ะตัวอย่างประโยคคำถามนะคะ เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ What is your phone number? What is your phone number? เบอร์โทรศัพท์ของคุณคืออะไรนะคะ เวลาตอบ It is 090 109 9949 เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือการถามตอบเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะเมื่อกี้เป็นเบอร์ที่เราใช้ในประเทศไทยกันนะคะ ก็คือมีทั้งหมด 10 หลัก ทีนี้ถ้าเป็นของต่างชาตินะคะนักเรียนดูตัวอย่างมีอยู่ 7 ตัวด้วยกันใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะพูดนะคะ และเขียนเบอร์โทรศัพท์เราสามารถ ทำได้ดังนี้ค่ะ ด้านบนเป็นหมายเลขอะไรบ้างคะ หมายเลข 2 3 4 6 8 7 0 ถ้าเราจะพูดหรือเขียนเราทำได้ดังนี้ค่ะ 2 3 4 6 8 7 0 โอเค อันนี้เป็นการพูดแล้วก็เขียนนะคะ เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เบอร์ 0901099949 อันนี้เบอร์ที่ใช้ในประเทศไทยนะคะ เวลาที่เราจะพูดหรือเขียนเบอร์โทรศัพท์ เราสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ 090 109 9949 โอเคนะคะ อันนี้ก็คือการพูดและเขียนเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ โอเค กิจกรรมต่อไปที่นักเรียนจะต้องทำหลังจากที่ได้เรียนในเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็น speaking นะคะ กิจกรรมการพูดนั่นเอง Give the following information about yourself. Your name, where are you from, your age, and your telephone number. Again, give the following information about your name. Sorry, about yourself. Your name, where are you from, your age, and your telephone number. ในที่นี้ก็คือให้นักเรียนบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวของนักเรียนเองนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับชื่อของตัวนักเรียน แล้วก็นักเรียนมาจากที่ไหนอายุเท่าไหร่และเบอร์โทรศัพท์อะไรนะคะ ให้เราทำกิจกรรม speaking โดยให้อัดคลิปนะคะ จากนั้นส่งมาในช่องแชทของกลุ่มของเรานะคะ เพื่อเป็นการส่งงานและให้คะแนนนะคะสำหรับกิจกรรมในหน่วยนี้นั่นเองนะคะถ้านักเรียนคนใดมีความสงสัยอะไรก็ให้ติดต่อคุณครูได้ในช่องแชทของกลุ่มเรานะคะ โอเค Thank you for your attention. Keep fighting ค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความตั้งใจในการรับฟังการบรรยายในวันนี้นะคะ สู้ๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ Goodbye. See you later.